ครับก็มาอยู่กับ Tekken part ที่สามโหมดเนื้อเรื่องนะครับผม เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อเลยใน chapter ที่เจ็ดนะครับ chapter หกแล้วก็เจ็ดนี่ เป็นเรื่องส่วนในผมที่ยังไม่ได้เล่นต่อนะครับ ที่ไม่ได้แอบเล่นด้วย มา ถ้าเสียงเปลี่ยนก็ขออภัยด้วยนะครับ พอดีแบบเป็นหวัดเล็กน้อย พี เอ็ม สองจุดห้า ช่วงนี้ก็ค่อนข้างเยอะก็ให้ทุกคน
Jin Kazama,
ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ
la tua forza non basta per sconfiggere quel demone.
อืม
Ascoltami, devi seguire le parole di Zafina. È importante che tu torni all'origine.
ได้เลย
ジン、
จิน
お前には
มีสิ่งดีเพียงนายเท่านั้นที่ทำได้
お前だけがなせることがある。
แง่ดิ ก็กูเป็นพระเอกอะ
君はもう一人じゃない。
อืม
我々にも花を持たせてくれたまえ。
นี่ให้เรามีบทบ้าง เดี๋ยวนะ
わかった。
เข้าใจแล้ว
あとは頼む。
ที่เหลือฝากด้วย ตบมือ
Excellent.
Excellent
ジン、行こう。Bien, allons à l'aéroport.
託された希望、決して無駄にはしない。
โอ้ยซีนนี้โคตรเท่เลย อุ้ยผมขนลุกเลยว่ะ โอ้โห ตัวเป้ง คือเซอร์เมานี่น่ารำคาญ
無駄死にしたいようだな。
นี่อยากตายฟรี อ่ะ
Ho ancora un asso nella manica. Puoi farmi guadagnare tempo?
Puis-je compter sur toi?
Osserva! Ora inizierò il rituale per esorcizzare il demone.
นี่วิธีขับไล่ มา
Rilascio del sigillo!
귀찮지만 거들어 주지.
สนับสนุนแบบใดกัน ไม่เข้าครับ ไม่เข้าครับ
力の差を知れ。
นี่
今こそ好機。
小娘が。
เฮ้ยอย่าเด็กดิ โอ้โห สร้างสนามต่อยตัวตัวเลยเว้ย
もう逃げ場はない。後悔するがいい。
อืม
かえってこの方が好都合なんだよ。
เข้ามา
Fight.
นี่นี่ โอ้ยหลบไม่เป็น โอ้โหโอ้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  โอ้ อุ้ยเหมือนสู้อาซาเซลเลยอะ โอ้ยนี่ หืมมันสวน โอ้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  โอ้เจนเจน เอา นี่มีหลบกลางอากาศเท่เท่เกิน
アザゼルの力はその程度か。
เออมีพลังแค่นี้เองเออ
貴様、三島流だと。
แกสายวิชิมา
いずれにせよ、俺には通じん。
อืม
そうだ、この力なら間に合えばいいが。
ほう、まだ立ち上がるか。
เข้ามา
頑丈さには自信があるのでな。
Fight.
โอ้โอ้โอ้ โดดถีบเลย โอ้ย
愚かだ。死に急ぐか。
แน่จริงอย่าจับแน่จริงอย่าจับ จับเลย <laughs> ว้าวว้าวหมดเลยว้าวหมดเลย โอ้ยก้มลงไม่ทันเยอะ โอ้โหตัวมันแข็งแข็งเหรอ เฮ้ย เอ้ยเจนโอ้โห เฮ้ยโอ้โห เอาละแพ้แน่เลย โอ้โห เริ่มจากตรงไหนเนี่ย โอเคตรงนี้
まだ立ち上がるか。
頑丈さには自信があるのでな。
Fight.
โอ้โห
死に急ぐか。
ไม่ได้ไม่ได้ มา มามามา โอ้โหมันรู้เยอะ
どうした。
อืม
私を殺してみろ。
อื้อหือเจอแล้วตัวที่ยากกว่าอาซาเซล โอ้ยลืมอ้าฮ่าฮ่า เฮ้ยท่านี้อย่างโกง โดน โดน โอ้แพ้อีกแล้ว มารอบนี้ผมจะชนะหน่าไอวินนะ
まだ立ち上がるか。
เออรอบนี้กูรู้ละ
頑丈さには自信があるの。
Fight.
โอ้โห
死に急ぐか。
ยิงเลเซอร์ทักทายกันเลย อุ้ย โอ้โห โอ้โห สแปม
防げない。
โดนจับซะเถอะ โอ้โห ตัวแข็ง
どうした。私を殺してみろ。
โอ้ฮีสแบ็กก็หมด
屈服
อันติเลย ไม่น่าจะไม่ตายนะ
立場をわきまえろ。
โอ้โห เลือดยังเหลือเยอะเลยวะ น่าจะเหลือแล้ว งานนี้ เฮ้ย โอ
そろそろ飽きたな。
้ แต่ว่าอย่างน้อยก็ชนะนะครับ
俺の前に立ったことを後悔するがいい。
มั้ง โอ้ โดนสแปม โดนสแปม
ああ、
นี่ ใส่สุดซะด้วย คาซึยะเรา กำหมัดไล่เหี้ย ทุบพื้นเลย
まだ足りないか。
そろそろとどめだ。
นี่พอได้แล้ว
Hé, est-ce que tout va bien?
ก็เป็นแล้วเปล่า
はい、私頑丈ですから。それよりも。
Allez, arrête de traîner.
Gli anziani non dovrebbero essere così insistenti.
<laughs> คนแก่แต่เราไม่ได้เลิกนะครับ
La barriera di contenimento è già pronta.
เปิดผลิตเรียบร้อยแล้ว อสูรเอนะถ่วงให้นะ ถ่วงให้จะใช้ไม่ตายได้
Tu e i
Tuoi peccati sprofonderete nell'oscurità per sempre.
เฮ้ย มาแล้วเทพเจ้ายอน ยิงลูกศร
C'est la lance de Céphalus.
หอกแห่งอะไรนะ
Risplendi, mia stella!
เอ้า ว้าว เอ้า โอ้โห ชาร์จตั้งนาน ชาร์จว่าว
人間風情が
นี่เป็นแค่บุรุษธรรมดา
小賢しい真似を。
บังอาจอวดดี ยิงคืนเลย โอ้
でもそれじゃあクラウディオさんは。
Io ho provato a usarti.
เอ้า
Questa è la mia punizione. Ormai sono pronto da molto tempo.
อืม เตรียมใจที่จะตายนานแล้ว
Tuttavia,
แต่ว่า
non mi sacrificherò invano.
ผมไม่คิดจะเป็นเพียงตัวหมากที่โดนใช้แล้วทิ้งหรอกนะ เฮ้ย โอ้โห เลี้ยว เลี้ยว เรียบร้อย คาเซียก็ต้องโดนแหละ
Jin Kazama. Adesso tocca a te.
ไม่นะคาริโอ เป็นผงเลย โอ้อุตส่าห์อยู่รอดได้ตั้งสองภาค เจ็ดกับแปด ภาคแปดไม่รอดว่ะ
やはり無駄死にだったな。貴様らも後を追わせてやろう。
ตายฟรีไง กูเห็นไหลมึงอยู่นะ นี่
ぐはっ
วาย
ぐぐ
วาย วาย วาย
クラウディオ、奴の狙いはこれか。
ぐアザゼルめ、悪あがきを。今少し時間が必要か。
ส่งเวลาให้จินสำเร็จนะ ถึงจะฆ่าไม่ได้แต่ก็ถ่วงเวลาให้ได้อยู่ การเสียสละครั้งนี้ของคาริโอนี่ไม่ได้สูญเปล่านะครับ
なんとかしのぎ切ったということか。
Claudio qui nous sauve tous. Je ne l'aurais jamais imaginé.
แต่ไม่เห็นศพ มีสองความหมายคือหนึ่งยังไม่ตาย สองไม่เหลือซาก <laughs> ไม่เอาอย่างสองแล้วกันผม ภาคที่แล้วก็เอาเฮอาชิไปภาคนี้จะเอาคาริโอไปก็คงไม่ใช่เรื่องนะ จะบอกว่าภาคเจ็ดผมเห็นคนเล่นคาริโอเยอะอยู่นะ ตอนผมเล่นแรงนะ นี่ซึมเลยโดนอันติเข้าไป
All available troops have been dispatched and are moving to Yakushima. We'll slow down Jin Kazama and draw out the rebel army.
อืม
Then take them all out at Yakushima. I assume that's the plan?
โอ้ เป็นแผนที่ฟังแล้วน่าจะกระจอกน่าดู
ジンは殺すな。俺が直接始末する。
นี่ห้ามฆ่าจิน จะจัดการเอง ไม่ รู้ว่า
I've scouted a few fighters from the tournament who could prove useful.
อืม ไม่รู้ว่าที่พูดนี่คือจะดูดพลังหรือเป็นห่วงลูกนะครับ แต่ผมว่าไม่ใช่เป็นห่วงลูกแน่นอน แม่งต้องดูดพลัง โอ้โหใจเต้น
無駄だ、アザゼルよ。貴様の力は間もなく完全に俺のものになる。
เฮ้ยตาแดงสองข้างแล้ว หลังจากที่เขาตาแดงมาข้างเดียวมาตั้งนานครับ
貴様、俺の中で溶けてゆけ。
นี่
So groß ist Kazuya Mishimas Kraft, dass sie selbst Azazel, seinen Schöpfer, zu verzehren vermochte.
นี่ได้พลังต้นกำเนิด ด้วย
Seine Macht muss weitaus größer sein als die Azazels.
เพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่ได้ดูดแค่ของ
ジンが力を取り戻しても一筋縄ではいかないだろうね。
มันดูดของใครมาบ้างผมจำไม่ได้แล้วแต่น่าจะของทวดมาหนึ่งคนเอ้ยปู่มาหนึ่งคน
ザフィーナさんが言っていた、魔を清めるための道しるべ。
ของจินนิดหน่อย
ここにかけるしかないのでしょうか。
เออ แล้วของตัวมันเอง
そういえば
ก็สามคนรวม
クラウディオさんも
อาร์เซลก็เป็นสี่
悪魔を払う力を持っているんでしたよね。
นี่ไง
Vielleicht könnten solche Kräfte jene von Devil bändigen oder gar bannen.
นี่พลังที่ออกจากกันได้
Und wenn Jin diese Kraft zu finden vermag?
立ち止まっている暇はない。今はジンを信じて、俺たちにできることをするぞ。
เชื่อมั่นในจินเท่านั้น โอ้ my god คือมีส่วนตัว
ちょ、これうちの家系図やん。あんたいつの間に？狭い狭い。
パンダが仲間外れはかわいそうでしょ。
わかったからあんま詰めてくんな。
เออ
で、このジュンってのがジンのお母さんやな。
Oui, mais il y a sept ans, la lignée principale de la famille Kazama a été exterminée par quelqu'un qui a attaqué Yakushima. Jun Kazama a disparu.
อืม
鬼だ。
ปีศาจอะโอเกอร์
母を殺し、
มันฆ่าแม่ เผาป่า
森を焼き、俺から全てを奪っていった。
และยังชิงทุกอย่างไปจากฉัน อืม แค้นนะฮะ
そんな。
Écoutez tous, nous sommes sur le point d'atterrir à Yakushima.
ไฮยากุชิมะ
到着後は二手に分かれるって話やったな。
Oui, Asuka et moi observerons l'armée de la G Corporation.
シャオユーとパンダちゃんはジンのおもりを頼むで。
อืม ได้เลย คินจินก็เครียดเลยฮะ
ねえ、ジンは小さい頃になりたかったものとかある？私はね、自分の遊園地を作って
อืม เออ
園長になるのが夢だったよ。
ผู้อำนวยการสาธารณสุข
世界中の人を幸せにしたかったんだ。
อือฮึ
世界中か。随分と欲張りだな。
ก็อาจจะจริงนะ
だが、悪くはない。
เฮ้ย จินยิ้ม เฮ้ย จินยิ้ม
それで、ジンはどうだったの？
อยากเป็นคน
夢は
ความฝันก็ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษหรอกนะ
特になかった。母さんや
อืมปกป้องแม่
屋久島の自然を守れればそれでいいと。
ปกป้องธรรมชาติ แล้วมึงก่อสงครามโลกทำไม
それだけを願っていた。
อ๋อเออ มันก็บอกเหตุผลมันอยู่นี่หว่า แต่มึงก่อสงครามโลก ไม่เกี่ยว
あ、ああ。
นี่ ต้นไม้ใหญ่
いつもここで母さんと手合わせしていた。
อืม อ้าว เป็นเด็กเหี้ยเหมือนกันนะ
稽古の後は
ต่อยกับแม่เลย
母さんが作った弁当を一緒に食べて。
อืมฮึ
ジン、私とも
เฮ้ย
手合わせしてもらっていい？
หมายความว่ายังไงเสียอยู่
うん。
原点をたどれってザフィーナさんも言ってたでしょ。
อ๋อ โอเค
お願い。拳を交えてわかることもあるから。
ไอ้เหี้ยทางเลือกคือมึงจะแลกหมัด
ああ。
เพราะถ้าอยากเข้าใจกันไม่ได้นะเพื่อน มึงคุยกันก็รู้เรื่อง เอาจริงแล้ว นี่
こうして拳を交えるのは久しぶり。
แต่ไม่ขัด โอ้ลืม อุ้ย พี่สแมัทพี่สแมัทเออ เกือบแล้ว เกือบไม่ได้ใช้ อุ้ย อันติมา ระวัง
本気でいくよ、ジン。
โอ้ โดนได้ไงอะ
今度こそ。
迷わないって決めたから。
โดนแล้ว โดนแล้ว ออก cutscene เก่งนี่นะเสียวอยู่
やるな、シャオユウ。
เฮ้ย มา
俺も負けてはいられないな。
นี่ เอาจริงแล้วนะ
まだまだ。
ยังหรอก
Fight!
นี่ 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 โอ้ย
エス
โอ้โห โดนจนได้
技邪魔したよ。
โอ้โห ฮีสแมัชด้วย ไม่ เฮ้ย อุ้ย น่ากลัว น่ากลัว โอ้ย ว้าว เฮ้ย ว้าว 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 แต่ แต่โดน แต่โดน ฮีสแมัชอยู่ ดี โอ้โห ถีบสกายเลย
私、
ฉันเคยรู้สึกกลัวว่าจินจะเปลี่ยนไป
ジンが昔とは変わっちゃったんじゃないかって怖かった。でもジンは私の好きなジンのままだった。
หืม หืม
守りたいものを見失わないでね。
อืม หืม เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ โอ้ นี่ จุนนะฮะ แม่ของจิน
この子守歌は昔母さんが歌ってくれた。
ジン、あの木に何かあるの？あ、
โห โดนดูดเข้าไปแล้ว
俺の
โอ้
原点、
จุดกำเนิดของฉัน
この先に
มีเบาะแส
手がかり。
อยู่ข้างหน้านี่ เออ ว้า โอ้ย
ジン！
จิน
シャオユ、
เดี๋ยวอยู่
必ず
ได้กลับมา
戻
ให้ได้ โอ้ สลบ ต่อยกันยกเดียวเรียบร้อยเลยอะโลชาร์เตอร์อีกแล้วครับท่าน มันจบที่หก chapter ที่เก้า เอา chapter สุดท้าย ใช่ป่าวะ เจ็ด แปด เก้า โอเค
G 社軍の狙いはおそらくふたつ。
เป้าหมายของทัพจีน่าจะมีสองอย่าง
一つは風間陣の確保。
อย่างแรกคือจับตัวคาซามะจิน
もう一つは
อีกอย่างคือกำจัด
陣を守ろうと動く我々の殲滅だ。
พวกเราที่ทำภารกิจปกป้องจิน อืม
これが G 社の戦力展開予想図だ。
นี่
俺たちは小隊に分かれ、各エリアの主力部隊を叩く。
นี่ วางแผนเป็นกองทัพโจมตี Rise of Kingdom
一人当たりじゅうにんくらいですね。
สิบคนต่อหนึ่งคนสินะ โอ้โห
ですが、ジンさんを失うわけにはいきません。
G 社は大会に出場した格闘家たちを雇い入れていると聞く。
อืม
そうであっても必ずジンを守り抜く。
ปกป้องจินตลอดรอดฝั่ง
それに心強い助っ人もいる。
อืม ใครเอ่ย อ่ะพอ อ่ะฮะ เอาลอง เอาลัง หัวหลัง ชื่อมึงชื่ออะไรกันแน่เนี่ย
必ず戻るって
คราวนี้บอกเขาว่าอยู่ที่นี่จะได้กลับมาให้ได้
今度は言ってくれたもんね。
อ่ะฮะ พูดเหี้ยอะไรวะไอ้กู
この音はまさか。
มาแล้วครับผม แจ็ค แจ็คเจ็ด
Jin Kazama will have to face great difficulties.
อื ม
When the time comes, you must protect him.
ปกป้องเขาไว้ให้ดี
はい、必ず。
แน่นอนค่ะ ปกป้องแน่นอนค่ะ วิ่งมาแล้ว ได้เสียวอยู่ครับ อืม
ジンは私が守る。
จีนเนี่ยฉันปกป้องเอง นี่โดนทีบเลย นี่ เฮ้ย มัน มันบาง ได้อยู่ โอ้ย นี่ โดดถีบเลย เตะ เตะ ไม่กันด้วย อะไรวะเนี่ย
約束したんだから。
จับหน่อย ไม่ใช่ฝั่งนี้เลย
ずっと待ってたんだから。
โอ้ย โอ้ อุ๊ยอุ๊ยโอ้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 โห เอาแล้ว เอาแล้ว
くらいどうってことないわ。
โอ้ย นี่ถีบเลย ห้ามไว้ด้วย อุ๊ย หลบ ไม่นะ โอ้โห แพ้ เอาใหม่ ผมไม่ชินกับเสี่ยวอยู่จริงๆนะ
ジンは私が守る。
ตัวเล่นยากมากเลยอะ โอ้ย
負けられない。
โอ้โห เออ โอ้โห ดูดูดู แล้วดูเหมือนกัน แล้วดูเหมือนกัน เล่นไงอ่ะ โอเค อาจจะได้อยู่ โอ้ย โอ้ย โอ้โห ยากเหมือนกันเนี่ย
ずっと待ってたんだから。
เฮ้ย กดผิด ตัวท้ายยังอ่ะ โอ้โห ยากจริง ยากจริง มัน มันเดายากอะทางของแจ็คเจ็ต โดนไปสองรอบ ไม่มีรอบที่สามหรอกนะ สี่ไม่ให้ ไม่อนุญาต เฮ้ย กันไม่อยู่ โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ดูดิ ยากจริงอ่ะ โอ้โห มาดิ ไม่ไหวแล้วเหมือนกัน มา สแปมแล้วนะ นี่ สแปมเลย เออ สักหน่อยเถอะ อุ้ย โอเค จบแล้ว เล่นแพ้ไปสองรอบอะ จากเจ็ดอะ โอ้โห แต่มันก็ยังเหลือเยอะเลย
ところへは行かせない。
นี่ไม่ปล่อยไปหาจินหรอกนะ เกือบแย่ เกือบแพ้
ジン。
จิน โอ้โหเสียงแม่จินอย่างเข้มเมื่อกี้
ジン。
หมายถึงตอนที่ผมพากย์เนี่ย
何？母さん。
อืม
いい、ジン。風間の拳は大事な人を守るためにあるのよ。
わかった。じゃあ僕、母さんを守るよ。
อืม
ここは
ผมสงสัยว่าไอ้ที่มันห้อยลงมา
一体。
มันไม่รำคาญนะ อ้าว chapter ใหม่หรือเปล่า chapter สิบเราอาจจะต้องตัดคลิปแล้วนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นก่อน <laughs> จบแต่เพียงเท่านี้เลยละกัน ฝากผมชนะ บ๊ายบาย